Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.
ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป การท่องเที่ยวนะครับนำเสนอ ที่ท่องเที่ยวนะครับ unseen ของจังหวัดพังงานะครับ เป็น ที่ท่องเที่ยวนะครับ จุดชมวิวที่ชื่อว่าเสม็ดนางชีนะครับ อยู่ใน จังหวัดพังงานะครับผม ใน ช่วงเส้นทางตรงนี้นะครับ ก็เป็นเส้นทางโดยการ ขึ้นบน ยอดเขา นะครับ ไปจนถึงจุดชมวิวนะครับเสม็ดนางชีนะครับ ซึ่งเราต้องใช้บริการรถโฟร์วิลนะครับ ของเอกชนนะครับ ก็ ต้องเสียค่าบริการนะครับคนละ 90 บาทนะครับ จากข้างล่างนะครับ สถานีด้านล่างนะครับ มาจนถึงบนยอดเขาใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางนะครับ แล้วก็บรรยากาศนะครับของ ถนนหนทางนะครับ ซึ่งเป็นทางชันและทางคดเคี้ยวนะครับ กว่าจะไปถึงบนยอดเขาเสม็ดนางชี นี่ครับบรรยากาศของ อ่าวพังงานะครับ ด้านหน้าเรา ตรงณจุดชมวิว ที่ชื่อว่าเสม็ดนางชี ด้านล่างนะครับก็คือจะเป็น บริเวณของอ่าวพังงานะครับ จะเห็นว่ามีลำคลองเข้ามานะครับ เรือสามารถเข้ามาใน บริเวณของหมู่บ้านได้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยววันนี้นะครับ ที่ จุดชมวิวนะครับเสม็ดนางชีนะครับ จังหวัดพังงานะครับ นี่คือจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่มาในวันนี้นะครับ ครับและหลังจากที่เรา ถ่ายรูปชมวิวกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลานะครับในช่วงของ ขาลงนะครับ จากบนยอดเขาเสม็ดนางชีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับต้องใช้บริการรถโฟร์วินนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของอ่าวพังงานะครับผมที่สวยงามมาก นะครับ ทางลงนะครับ ก็จะเห็นว่าทางค่อนข้างจะชันนะครับ เมื่อสักครู่ที่เรา มองภาพในช่วงของทางขึ้นนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ทางลงก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็เป็นทางชันแล้วก็ถนน ดินแดงนะครับ ก็ นี่คือบรรยากาศนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่นะครับหัดทำคลิปนะครับ
Como se llama? Bonita.